สวัสดีค่ะ รับชมรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน วันนี้อยู่กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันด้วยภารกิจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ท่านได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอาคารสวัสดิการกองบัญชาการกองทัพไทย พื้นที่วังหินกรุงเทพมหานครค่ะ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยคุณปัญญาดาหนุนภักดี นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย ตรวจเยี่ยมอาคารสวัสดิการกองบัญชาการกองทัพไทย พื้นที่วังหินเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย ได้พบปะกำลังพล พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่กำลังพลจำนวน 275 ครอบครัวค่ะ และได้เยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยซึ่งเป็นครอบครัวของกำลังพลที่พักอาศัยในอาคารสวัสดิการอาทิบุตรที่มีความต้องการพิเศษ และผู้ป่วยที่มีภาวะติดเตียงเป็นต้น จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย และคณะได้ตรวจพื้นที่บริเวณโดยรอบอาคารสวัสดิการ เพื่อสำรวจสภาพความเป็นอยู่ ตลอดจนได้เข้าเยี่ยมชมห้องพักที่ได้รับการปรับปรุงซ่อมบำรุง ให้มีความพร้อมสำหรับการพักอาศัยค่ะ การตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลในครั้งนี้นะคะ เป็นไปตามนโยบายด้านการให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังพล หรือว่า People First ของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนาสวัสดิการ การสร้างสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่ดีและเหมาะสม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลและครอบครัว ซึ่งพักอาศัยในพื้นที่อาคารสวัสดิการ รวมทั้งยังเป็นโอกาสในการได้พบปะและรับฟังปัญหาจากกำลังพลโดยตรงค่ะซึ่งก็จะนำไปสู่การพัฒนาความเป็นอยู่ของกำลังพลในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น อันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป ผู้บัญชาการทหารอากาศมอบเครื่องแบบทหารอากาศ พร้อมเครื่องหมายยศและอาภรณ์ภัณฑ์ให้กับผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานประกอบพิธีมอบเครื่องแบบทหารอากาศ พร้อมเครื่องหมายยศและอาภรณ์ภัณฑ์ให้แก่พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในโอกาสที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศพลอากาศเอกพิเศษ ณ ห้องรับรอง 62 กองบัญชาการกองทัพไทย เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครค่ะ ทั้งนี้ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศพลอากาศเอกเป็นกรณีพิเศษให้แก่พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นต้นไปนั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศที่ได้มอบเครื่องแบบทหารอากาศพร้อมเครื่องหมายยศและอาภรณ์พันให้ซึ่งรู้สึกเป็นเกียรติและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศ โดยขอให้คำมั่นสัญญาค่ะว่าจะรักษาเกียรติภูมิของกองทัพอากาศไว้ด้วยชีวิตเช่นเดียวกับทหารอากาศทุกนายและนำกองทัพไทยร่วมปฏิบัติภารกิจเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน รองผู้บัญชาการทหารเรือได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าในเรื่องของการบำรุงซ่อมบำรุงตามแผนนะคะเพื่อให้การดูแลยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือเป็นไปด้วยความเอาใจใส่ของกำลังพลทุกระดับแล้วก็ให้ดำรงความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพเรือค่ะ พลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะประธานกรรมการอำนวยการซ่อมบำรุงและปรับปรุงยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือพร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้างานตามแผนซ่อมทำเรือในพื้นที่สัตหีบณอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชกรมอู่ทหารเรือและการปฏิบัติในการซ่อมบำรุงตามแผน PMS ของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชกองพันรักษาฝั่งที่ 12 หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งและกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ในการนี้รองผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวกำชับกำลังพลที่รับผิดชอบในเรื่องของการซ่อมบำรุงตามแผนว่าการเดินทางมาตรวจเยี่ยมในวันนี้เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องที่แท้จริงด้วยความใกล้ชิดและเพื่อหาทางช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านั้นในระดับนโยบายค่ะ เพราะทั้งได้เน้นย้ำกำลังพลประจำเรือว่าการดูแลเอาใจใส่และความละเอียดรอบคอบในการซ่อมบำรุงให้เป็นไปตามแผนนะคะซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรือมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ ทั้งนี้หากมีอุปสรรคข้อขัดข้องประการใดทั้งฝ่ายต่างๆคณะกรรมการอสป.พร้อมให้ความช่วยเหลือและช่วยแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ค่ะ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้เดินทางลงพื้นที่พบปะและเยี่ยมเยียนเครือข่ายทหารผ่านศึกในพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดพิจิตรค่ะ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมด้วยนางอนุสราโรจนประดิษฐ์นายกสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและคณะผู้บริหารระดับสูงขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเดินทางลงพื้นที่ไปพบปะเยี่ยมเยียนเครือข่ายทหารผ่านศึกจำนวน 150 นายซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดพิจิตรค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะได้มีการพูดคุยซักถามเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เหล่าทหารผ่านศึกทุกนายอย่างใกล้ชิดตลอดจนได้รับฟังปัญหาข้อขัดข้องความเดือดร้อนและความต้องการพิเศษที่จะให้ทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกดำเนินการช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวค่ะซึ่งถือเป็นวีรบุรุษผู้กล้าที่เสียสละและทุ่มเทปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชน ในโอกาสนี้ค่ะพลเอกเดชนิธิได้นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นมอบให้กับทหารผ่านศึกทุกนายเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพต่อไป นอกจากนี้ค่ะผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกยังได้นำคณะผู้บริหารและสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียนเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน 150 คนที่เดินทางมาจากพื้นที่ทั้ง 11 อำเภอของจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมทั้งมอบสิ่งของบำรุงขวัญเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารผ่านศึกอีกทั้งยังรับทราบปัญหาข้อขัดข้องความเดือดร้อนและความต้องการที่ทหารผ่านศึกทุกคนมีความประสงค์ให้ทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกช่วยเหลือในด้านต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัว โอกาสนี้ได้กล่าวยืนยันว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมให้การช่วยเหลือด้านสิทธิสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเหล่าทหารหาญทุกนายให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้สมเกียรติและมีศักดิ์ศรีเพื่อตอบแทนความกล้าหาญที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อปกป้องเอกราชอธิปไตยของชาติด้วยใจจริงค่ะ กองทัพเรือร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพการศึกษากับโรงเรียนสตรีวัดระฆังค่ะ พลเรือโทณัฐ อิสรางกูล ณ อยุธยาเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือในนามกองทัพเรือได้ร่วมลงนามความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนสตรีวัดระฆังตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะเวลา 5 ปีค่ะตั้งแต่ปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 โดยความร่วมมือดังกล่าวนะคะจะเป็นการประสานความร่วมมือทางวิชาการด้านการแพทย์ระหว่างกรมแพทย์ทหารเรือกับโรงเรียนสตรีวัดระฆังค่ะไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้านสื่อการเรียนการสอนแหล่งการเรียนรู้เครื่องมือและอุปกรณ์ด้านการแพทย์รวมไปจนถึงการสนับสนุนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญของกรมแพทย์ทหารเรือมาให้ความรู้กับน้องๆนักเรียน ทางนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนักเรียนสตรีวัดระฆังรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ให้น้องๆนักเรียนนะคะมีความรู้พื้นฐานด้านอายุรศาสตร์การแพทย์สามารถดูแลและอยู่ร่วมกับผู้สูงอายุได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมและต่อยอดด้านอาชีพในอนาคตอีกด้วยค่ะ ในการลงนามครั้งนี้ค่ะได้มีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการลงนามได้แก่พลเรือตรีวสุธาข่ายแก้วผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ ว่าที่นาวาเอกหญิงกนกนุชขำพักรองผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือ พลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสตรีวัดระฆังและนายถนอมบุญโตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ร่วมลงนามในบันทึกความร่วมมือครั้งนี้ค่ะ แม่ทัพภาคที่ 3 ตรวจเยี่ยมกำลังพลกองกำลังนเรศวรเน้นย้ำกำลังพลปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างถูกต้องภายใต้กฎหมายที่กำหนดและรักษาผลประโยชน์ของชาติค่ะ พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 พร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมกำลังพลกองกำลังนเรศวรค่ะโดยมีพลตรีณรงค์ฤทธิ์ปานิกบุตรผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรให้การต้อนรับ โดยแม่ทัพภาคที่ 3 ได้รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนด้าน 5 อำเภอชายแดนของจังหวัดตากและ 7 อำเภอชายแดนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนผลการปฏิบัติงานตามแผนงานป้องกันชายแดนตามแนวความคิดในการรักษาความมั่นคง 5 ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและการพัฒนาระบบการปฏิบัติงานและการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลค่ะ ทางนี้แม่ทัพภาคที่ 3 ได้กล่าวขอบคุณหน่วยและกำลังพลกองกำลังนเรศวรที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานจนเกิดผลสัมฤทธิ์และได้เน้นย้ำให้กำลังพลยึดมั่นในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายและรักษาผลประโยชน์ของชาติ จากนั้นค่ะได้เยี่ยมชมการพัฒนานวัตกรรมของหน่วยสนับสนุนการฝึกและการปฏิบัติงานของกำลังพลเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้วย นอกจากนี้ค่ะยังได้พบปะและให้โอวาทกำลังพลกองกำลังนเรศวรและกำลังพลจากกรมทหารราบที่ 14 พร้อมกองพันหน่วยขึ้นตรง 3 กองพันนะคะซึ่งที่ผ่านมานั้นกรมทหารราบที่ 14 และกองพันหน่วยขึ้นตรงทั้ง 3 กองพันเป็นหน่วยที่มีความสำคัญของกองทัพภาคที่ 3 ในการใช้เป็นกำลังในการคลี่คลายสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนตามแผนเผชิญเหตุได้สนับสนุนหน่วยเฉพาะกิจราชมนูเนื่องจากว่ามีความพร้อมทางด้านกำลังพลและมีความชำนาญในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนด้านจังหวัดตากค่ะ แม่ทัพภาคที่ 4 เปิดการฝึกหลักสูตรเพิ่มประสิทธิภาพชุดครูฝึกประจำหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่รุ่นที่ 1 นะคะเพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ค่ายมหาจักรีสิรินธรตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานเปิดการฝึกหลักสูตรเพิ่มประสิทธิภาพชุดครูฝึกประจำหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่รุ่นที่ 1 ประจำปี 2567 ซึ่งเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มทักษะการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลชุดครูฝึกของหน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่ด้านต่างๆค่ะ ทั้งเทคนิคการลาดตระเวนเส้นทางให้ปลอดภัยสร้างกระบวนการคิดการวิเคราะห์การวางแผนและระเบียบการนำหน่วยให้สามารถนำไปขยายผลให้กับกำลังพลของหน่วยและนำไปสู่การปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะได้กล่าวว่าหลักสูตรเพิ่มประสิทธิภาพชุดครูฝึกประจำหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งอีกหลักสูตรหนึ่งที่ให้ชุดครูฝึกประจำหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้นำความรู้ด้านยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของฝ่ายตรงข้ามเทคนิคการลาดตระเวนเส้นทางให้ปลอดภัย 5 รูปแบบและเพิ่มทักษะความชำนาญสามารถนำไปประยุกต์ใช้และขยายผลให้กับกำลังพลภายในหน่วยที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไปค่ะ
กองทัพบกร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนทั่วประเทศที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีใจรักในดนตรีได้แสดงความสามารถผ่านโครงการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัยคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ 3 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และพระอัจฉริยภาพในด้านการดนตรีโดยการสร้างแรงจูงใจให้เยาวชนมีความสนใจศิลปะวัฒนธรรมไทยดนตรีไทยรวมถึงการปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณในด้านต่างๆที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงมีต่อประเทศชาติและประสบกนิกรชาวไทยตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการโดยวงดนตรีที่เข้าร่วมการประกวดจะใช้การผสมผสานระหว่างดนตรีสากลและดนตรีไทยให้เกิดเป็นความสร้างสรรค์ผลงานทางดนตรีที่มีความเป็นสากลแต่คงไว้ซึ่งความไพเราะของดนตรีไทยซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2567 รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ titamusicawards.com
ดำรงปกป้ององค์ราชัน ให้
ช่วงนี้ไปติดตามภารกิจของหน่วยทหารที่ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาพื้นที่กันบ้างค่ะ ทหารบกที่ 38 ได้มอบภารกิจให้กับทางโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์นะคะนำชุดแพทย์เคลื่อนที่ร่วมกับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าผอ.สว.สภากาชาดไทยจังหวัดน่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะออกให้บริการทางการแพทย์กับประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่ห่างไกลณวัดใหม่เจริญชัยตำบลสถานอำเภอปัวจังหวัดน่านในโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งทรงห่วงใยประชาชนให้ได้รับบริการสุขภาพอย่างทั่วถึงค่ะ โดยมีการให้บริการทางการแพทย์ในเบื้องต้นตรวจโรคทั่วไปแจกจ่ายยารักษาโรคและให้คำปรึกษารวมทั้งส่งเสริมการฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยมีผู้ป่วยเข้ารับบริการตรวจรักษาโรคเป็นจำนวนทั้งสิ้น 60 รายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีชุดแพทย์เดินเท้าเข้าเยี่ยมบ้านผู้ยากไร้และผู้ป่วยสูงอายุจำนวน 3 ราย ทางนี้โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์มีแผนงานช่วยเหลือติดตามผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง โดยในครั้งนี้ค่ะได้ให้บริการตรวจโรคเบื้องต้นมอบชุดยาสามัญประจำบ้านและแนะนำการดูแลสุขภาพร่างกายให้กับผู้ป่วยทั้ง 3 รายด้วย หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยกองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 1 สะพานมอญค่ะ ลงพื้นที่มอบถุงยางชีพสิ่งของเครื่องใช้และติดตามอาการเจ็บป่วยให้กับผู้ป่วยติดเตียงเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายณแขวงเสาชิงช้าแขวงสำราญราษฎร์แขวงวัดราชบพิตรแขวงพระบรมมหาราชวังแขวงศาลเจ้าพ่อเสือและแขวงวังบูรพาภิรมย์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ค่ะโดยโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติบ้านคกงิ้วได้ร่วมกับผู้นำชุมชนอำเภอเชียงคานเข้าทำการสร้างบ้านให้กับนางบุญหลายวงคำจันทร์ซึ่งเป็นประชาชนผู้ยากไร้บ้านท่านจันทร์ตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยตามโครงการสร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ด้อยโอกาสอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยซึ่งถือเป็นการสนองต่อนโยบายของกองทัพบกในการดูแลพี่น้องประชาชนร่วมกับหน่วยราชการในพื้นที่ซึ่งทหารจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนในทุกโอกาส ต่อกันที่มณฑลทหารบกที่ 36 นะคะได้นำกำลังพลร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังบานหน่วยงานราชการในพื้นที่ประชาชนและนักเรียนจิตอาสาค่ะ ร่วมดำเนินกิจกรรมปลูกต้นไม้เส้นทางสายภูทับเบิกบ้านนาสะอุ้งตามโครงการท้องถิ่นไทยรวมใจพักรักสิ่งแวดล้อมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยเส้นทางภูทับเบิกบ้านนาสะอุ้งบ้านหมากแข้งค่ะจะเป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรในพื้นที่เพื่อลำเลียงพืชผลทางการเกษตรและใช้เป็นเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง ซึ่งดำเนินโครงการก่อสร้างโดยกองทัพบกนะคะมีงบประมาณจากภาคเอกชนทุกภาคส่วนที่มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างเป็นเงินทั้งสิ้น 51 ล้านบาทเศษค่ะ ที่บ้านคำอินแปลงหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านผือ อำเภอพลวิสัย จังหวัดหนองคายพันเอกยอดธงสำราญผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจากกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 โดยได้เข้าดำเนินการขุดลอกลำน้ำห้วยบงค่ะเพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยรวมทั้งใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคทำการเกษตรประมงและปศุสัตว์ให้กับประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวได้รับประโยชน์จำนวนรวม 265 ครัวเรือน 1,045 คนค่ะ
ดีใจหลายครับหน่วยทหารมาเฮ็ดนี่ครับผมดีครับ ถือว่าดี 100% เลยครับเพราะว่าถ้าเจ้าสิได้เฮ็ดนาปังเฮ็ดต่อไปปลูกการเกษตรต่อไปหลายนี่ถ้าเจ้าสิเฮ็ดได้ครับขอบคุณ
รับผลประโยชน์ไปฮอดลูกฮอดหลานครับว่ามันแต่หุ่นพ่อหุ่นแม่เลยลูกหลานก็ต้องได้รับผลประโยชน์ต่อไปเพราะว่าหยังพอทำมาหากินต่อไปมันแหล่งน้ำมันก็ดีแม่นบ่ล่ะมันกว้างแล้วก็มันเสมอดีขอบคุณหลายๆที่ว่าเพิ่นออกมาพัฒนาออกมาช่วยเหลือครับ
พิราบคาบข่าววันนี้เสนอตอนกองทัพบกจัดพิธีต้อนรับน้องทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2567 ไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับกองพันนักเรียนโรงเรียนทหารสื่อสารอีกสักครั้งนะครับ นี่สุดยอดจริง ๆ วันนี้ครับ
สำหรับท่านี้เป็นท่าเคารพนะครับ การฝึกเป็นทหารจะต้องมีการ
พิราบคาบข่าววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่กรมทหารสื่อสารที่ 1 ทราบมาว่าในวันนี้ที่นี่จะมีพิธีต้อนรับน้องทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2567 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเป็นพิธีที่ต้อนรับน้องทหารใหม่ และเป็นเกียรติเพื่อต้อนรับน้องทหารใหม่เข้าสู่ครอบครัวกองทัพบกอย่างเต็มภาคภูมิครับ
นอกจากนั้นนะคะยังถือเป็นโอกาสอันดีค่ะที่น้องทหารใหม่กับผู้บังคับบัญชาจะได้มีความใกล้ชิดคุ้นเคยกันมากขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจตลอดห้วงการฝึกให้กับน้องทหารใหม่อีกด้วย
ครับ โดยมีพลโทประพิษชัยสมัครเจ้ากรมการทหารสื่อสาร ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี กิจกรรมจะมีอะไรบ้างไปเชิญรับชมได้เลยครับ
กับสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ได้นำกำลังพลมาเข้าร่วมพิธีต้อนรับทหารใหม่
และได้ผ่านการฝึกอบรม ให้มีความรู้ทางทหารเบื้องต้นในระดับหนึ่งแล้วทำให้น้องทหารใหม่มีความเข้าใจถึงแบบธรรมเนียมและวินัยของทหาร สามารถที่จะปรับสภาพร่างกายและจิตใจ จากบุคคลพลเรือนมาเป็นทหาร และปรับตัวเข้ากับการดำเนินชีวิตในหน่วยทหารได้เป็นอย่างดี การฝึกทหารใหม่มีรูปแบบการฝึกจากเบาไปหนัก มีการฝึกแนะแนวอาชีพแก่ทหารกองประจำการก่อนปลดประจำการ และมีการดำเนินโครงการสานฝันทหารกองประจำการ เพื่อรับราชการในกองทัพบกเป็นการเพิ่มโอกาสเข้าไปศึกษาต่อรวมถึงการปลูก ฝังจิตใจ ของน้องทหารใหม่ให้มีความเข้าใจในความเป็นทหารอาชีพรักเกียรติรักศักดิ์ศรี รักกองทัพเป็นผู้มีจิตสาธารณะจิตอาสาและขอขอบคุณครอบครัวน้องๆทหารใหม่อีกครั้ง ที่ให้การสนับสนุนน้องทหารใหม่ได้เสียสละเข้ามารับใช้ประเทศชาติด้วยความยินดียิ่งขอขอบคุณครับ
ในฐานะที่ผม ได้มารับใช้ชาติก่อนน้องทหารใหม่ จึงอยากให้น้องทหารใหม่ทุกคน ตั้งใจรับการฝึกศึกษาการฝึกทหารใหม่เริ่มต้นเข้าไป ถึง
กับผมพลทหารพานุวัฒน์มาศรีกาและจะได้ร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่ของเหล่าทหารสื่อสารต่อไปครับ
ใช่
ทำให้ระยะของแถวสั้นลงครับ สามารถฟัง
ที่เราเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้เป็นการแสดงการสาธิตการฝึกใช่ไหมคะน้องแนน
ใช่ครับเป็นการสาธิตของน้องทหารใหม่ทั้ง4หน่วยฝึกครับ
พี่ทราบว่ามีอะไรบ้างคะ
ครับประกอบไปด้วยหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่101กรมทหารสื่อสารที่1การสาธิตบุคคลภาคเบื้องต้นครับ หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันนักเรียนโรงเรียนทหารสื่อสารกรมการทหารสื่อสารเป็นการสาธิตการปฐมพยาบาลผู้ป่วยบาดเจ็บจากความร้อนหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่102กรมทหารสื่อสารที่1การสาธิตศิลปะแม่ไม้มวยไทยและหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารบำรุงเขตหลังการสาธิตอาวุธประกอบจังหวะดนตรีหรือแฟนซีดิวครับ
เพราะการเข้ามาเป็นทหารถือว่าเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติ น้องๆต้องเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ
กองทัพบกจึงต้องการให้กิจกรรมในวันนี้สร้างความรู้สึกภาคภูมิใจในการเข้ามาเป็นทหารและอยากให้น้องทหารใหม่รู้สึกอุ่นใจที่อยู่ในครอบครัวกองทัพบกเราครับ
หมดเวลาของรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ แล้วนะคะ สักครู่ติดตามชมสารคดีฟ้าห่มดิน ต่อด้วยข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันและทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ